สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นมานะคะ ก็อยากทานข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มทะเลนะคะ ทีนี้เราก็จัดเลยค่ะ ในตู้เย็นมีกุ้งกับปลาหมึกนะคะ ทีนี้เราก็เข้าครัวเริ่มทำได้เลยค่ะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็นำมาหั่นนะคะ ให้พอดีคำนะคะ เราจะใส่ผักไปสามอย่างนะคะ มีขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมค่ะ เรายังไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวเราหั่นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปล้างทีเดียวค่ะ หรือใครจะมาล้างก่อนก็ได้นะคะ และอีกผักชนิดหนึ่งค่ะ คือผักชีค่ะ หั่นตามวิดีโอได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ อันนี้เป็นสามเกลอนะคะ สามเกลอประกอบไปด้วยพริกไทยค่ะ กระเทียม แล้วก็รากผักชีนะคะ รากผักชีที่เราหั่นเมื่อกี้นะคะ สามารถนำมาทำสามเกลอได้ค่ะ ล้างให้สะอาดค่ะ อันนี้เลยค่ะ ทีเด็ดนะคะ เป็นปลาหมึกกับกุ้งของเรานะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ผ่าหลังเอาเส้นดำออกด้วยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้ทานทั้งหมด อ่า เจ็ดคนด้วยกันนะคะ ก็จะเยอะๆหน่อย ทีนี้เราจะผัดให้ส่วนผสมของเรามีความหอมค่ะ ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำเปล่านะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราปรุงรสชาติกันค่ะ ซอสน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะคะ รสชาติก็จะแบบว่ากลมกล่อมพอดีค่ะ ถ้าใครจะปรุงเพิ่มก็จะเป็นพวกพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนทาน อันนี้เป็นข้าวสวยเย็นนะคะ หุงรอไว้เรียบร้อยเลยค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ไปได้เลย เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากๆ ทานตอนเช้านะคะ รับรองว่าคือโล่งคอมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะรอให้ทุกอย่างเดือดนะคะ เพราะว่ากุ้งกับหมึกของเราก็สุกแล้ว ข้าวเราสุกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกแห้งค่ะ ใส่เพิ่มความรสชาติ แล้วก็จะเป็นกุ้งแห้งค่ะ ใส่ไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ แล้วก็ง่ายมากๆ ใครอยากทำนะคะ จัดเลยค่ะ ซื้อปลาหมึกกับกุ้งมาค่ะ ใครไม่มีกุ้งกับปลาหมึกใส่หมูบดก็ได้นะคะ อันนี้เป็นผักของเรานะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สามอย่าง และเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ผักนะคะ สุกง่ายมากๆค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ แค่นี้ค่ะ ข้าวต้มทะเลนะคะ ร้อนๆ น่ารับประทาน ปิดท้ายด้วยกระเทียมเจียว น่ารับประทานมากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีเมนูอื่นๆมาให้รับชมอีกนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ข้าวต้มทะเลค่ะ สวัสดีค่ะ